สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ ออเดอร์กล้วยนะคะ จากคุณแม่วันนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่วันนะคะ มากๆเลยนะคะ ที่นะคะ ท่านนะคะก็ได้จองออเดอร์นะคะมานะคะให้นะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะ
โอ้ย
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะมากๆเลยนะคะ ที่นะคะท่านได้เมตตานะคะ เป็นออเดอร์นะคะกล้วยนะคะ มาให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็ขอให้นะคะคุณแม่วันนะคะ ท่านนะคะมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะรวยๆนะคะเฮงๆนะคะเฮงๆแล้วก็เฮงๆยิ่งขึ้นขึ้นนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่วันจ๋า วันนี้นะคะทรัพย์มงคลก็ได้นะคะทานนะคะ ก็นะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่ควานนะคะ ของวันชัยนะคะมากมากๆนะคะ ที่เป็นสะพานบุญนะคะ ให้นะคะตาอ้วยนะคะทรัพย์มงคลครับนะคะ ตัดลง นี่นะคะก็เป็นออเดอร์ย่านะคะจากนะคะ คุณแม่ครกกี้นะคะยานะคะจากแม่ครกกี้นะคะ เมื่อวานนะคะก็ให้น้องนะคะทรัพย์มงคลนะคะทานไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะจัดให้อีกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่ครกกี้นะคะ มากๆเลยนะคะ ที่ท่านนะคะเมตตานะคะออเดอร์นะคะ ย่าจากนะคะพลายวันชัยนะคะ มาเป็นสะพานบุญนะคะ ให้นะคะครอบครัวนะคะของนะคะตาอ้วยนะคะทรัพย์มงคลนะคะ ก็ขอให้นะคะคุณแม่นะคะครกกี้นะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้นะคะได้ดังใจสมปรารถนานะคะ คิดเงินนะคะก็ได้เงินนะคะ คิดทองนะคะ ก็ขอให้ได้ทองนะคะ คุณนะคะที่ท่านนะคะทำให้นะคะ ครอบครัวนะคะของตาอวยนะคะ ทรัพย์มงคลนะคะ ในวันนี้นะคะ เท่าไหร่ก็ส่งกำลังใจนะคะ กลับคืนสู่ครอบครัวนะคะ ของคุณแม่ครกกี้นะคะ เป็นหมื่นเท่าล้านเท่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ <coughs> โอ้โหกินเร็วมากเลยนะคะ หมดแล้วนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะช่องเล็กๆนะคะของครอบครัวนะคะตาอวยนะคะทรัพย์มงคลต่อๆนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ยังมันมีรีโมทบัตรเอาบัตรนี่นะ ลอยกระถางกล้วยนะคะไปด้วยนะคะ
รอดดับโอ้ย
โอ้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะมาเจอคลิปหน้ากันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ สวัสดีครับ